ปรากฏการณ์แห่งยาหลอก แค่เชื่อก็รักษาโรคได้ ทุกคนครับ ลองจินตนาการถึงมีคนเอาน้ำตาลก้อนหนึ่งมาให้เรา แต่บอกเราว่านั่นคือยาที่ดีที่สุดในโลก รู้ไหมครับว่าด้วยพลังแห่งความเชื่อและกำลังใจมันสามารถที่จะรักษาโรคของเราให้หายขาดได้ นี่เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งอย่างมากนะครับ มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายและจิตใจ เหมือนที่เขาเคยบอกกันไว้ว่า พลังใจเนี่ยสำคัญมากๆที่จะรักษาโรคได้ ผมได้ทำ Deep Research ด้วย AI สำหรับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปฟัง AI วิเคราะห์กันครับ
ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ นะครับ คือพลังของจิตใจเราเนี่ย มันส่งผลต่อร่างกายได้ยังไง ผ่านสิ่งที่เรียกว่ายาหลอกหรือ placebo effect
ค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจจริง
เรามีข้อมูลหลากหลายเลย ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของคำว่า placebo ที่แปลว่า ฉันจะทำให้พอใจ ไปจนถึงงานวิจัยใหม่ ๆ เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างเก่าๆ ที่น่าสนใจอย่างของจอห์นเฮกาฟที่ใช้แท่งไม้รักษาอาการปวด
ใช่ใช่หรือที่เฮนรี่บีเชอร์สังเกตตอนสงครามโลกครั้งที่สองว่า ทหารเหมือนจะต้องการมอร์ฟีนน้อยกว่าพลเรือนฮะ เหมือนกับว่าความหมายของสถานการณ์มันมีผลจริง
ซึ่งมันก็มีด้านตรงข้ามด้วยนะคะ คือ nocebo ที่พอเราเชื่อในแง่ลบ มันก็เกิดผลเสียได้จริง ๆ เหมือนกัน
ๆ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย งั้นวันนี้เรามาดูกันครับว่าไอ้ความเชื่อเนี่ย มันไปเปลี่ยนชีววิทยาเราได้ยังไง กลไกมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ ถ้าพูดถึงกลไกหลักๆ เลยนะคะมันจะมีอยู่ 2 ทฤษฎีเด่นๆ อันแรกคือความคาดหวังหรือ expectancy
ความคาดหวัง
ใช่ค่ะ คือถ้าเราเชื่อมากๆว่ามันจะดีขึ้น สมองเราก็จะเหมือนเตรียมรับสิ่งดีๆ นั้นทำให้มันเกิดขึ้นง่ายขึ้นจริง
อ๋อ เหมือนตั้งโปรแกรมรอไว้
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วความคาดหวังเนี่ยมันก็ถูกกระตุ้นได้จากหลายอย่างนะ เช่น ยาเม็ดใหญ่ ๆ ดูน่าเชื่อถือ หรือยาฉีด หรือยาแพงๆ หรือแม้แต่ท่าทีที่มั่นใจของหมอ
ครับครับ
ส่วนอีกกลไกหนึ่งคือการวางเงื่อนไขหรือ conditioning อันเนี้ยจะคล้ายๆ สุนัขของพัฟลอฟเลยค่ะ
ที่ได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วน้ำลายไหล
ใช่เลยค่ะ ร่างกายเราเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงสัญญาณบางอย่าง เช่น เห็นเม็ดยา หรือแค่เดินเข้าคลินิก กับผลที่เคยได้รับ เช่น อาการปวดลดลง พอเจอสัญญาณเดิมปุ๊บ ร่างกายก็ตอบสนองไปทางนั้นเลย แม้ว่าครั้งนี้ยาที่ได้จะไม่มีตัวยาจริง ๆ ก็ตาม
โอ้แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องคิดไปเองลอยๆ สินะครับ มันมีกลไกทางกายภาพจริง ๆ รองรับอยู่
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่คิดไปเองแน่นอน เรามีหลักฐานทางชีววิทยาที่จับต้องได้เลยนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างการใช้เครื่องมือสร้างภาพสมอง เช่น fMRI หรือ PET scan เนี่ย เราเห็นเลยว่ายาหลอกสามารถกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับความเจ็บปวด หรือส่วนที่เป็นระบบรางวัล reward system ได้จริง
โห ทำงานเหมือนยาจริงเลย
คล้ายกันมากค่ะ ที่สำคัญกว่านั้นคือ ยาหลอกมันไปกระตุ้นให้ร่างกายเราหลั่งสารเคมีของตัวเองออกมาได้ด้วย
สารเคมี
ค่ะ เช่นเอนโดฟิน อันนี้เป็นเหมือนมอร์ฟีนธรรมชาติในสมองช่วยลดปวดได้
ครับ
ซึ่งอันนี้พิสูจน์ได้เลยนะคะ เพราะถ้าเราให้ยาชื่อนอล็อกโซน ซึ่งมันไปต้านฤทธิ์โอปิออยด์ผลลดปวดของยาหลอกก็จะหายไป
อ๋อ ใช้ยาไปบล็อกผลของยาหลอกได้เลย
ใช่ค่ะ หรืออย่างในผู้ป่วยพาร์กินสัน ยาหลอกก็กระตุ้นการหลั่งโดปามีนได้ ซึ่งช่วยเรื่องการเคลื่อนไหว
สุดยอดเลยครับ คือความเชื่อประสบการณ์ มันแปลเป็นชีววิทยาได้ขนาดนี้
ถูกต้องค่ะ
แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะครับ ผลมันแรงแค่ไหน เห็นว่ามีถึงขั้นเรียกว่าผ่าตัดหลอกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การผ่าตัดหลอกหรือ sham surgery เนี่ย เป็นตัวอย่างที่แบบว่าทรงพลังมาก ๆ เลย
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
มีการศึกษาดัง ๆ ในผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมค่ะ เขาแบ่งกลุ่ม กลุ่มหนึ่งผ่าตัดสองกล้องจริง ๆ อีกกลุ่มหนึ่งแค่เปิดแผลเล็ก ๆ แล้วเย็บปิดเหมือนผ่าตัดแต่ไม่ได้ทำอะไรข้างในเลย
แค่ทำท่า
ใช่ค่ะ ผลคือกลุ่มที่โดนผ่าตัดหลอกเนี่ย อาการปวดลดลง การใช้งานข้อดีขึ้น ไม่ต่างจากกลุ่มที่ผ่าจริงเลย
ไม่ต่างกันเลย
โอ้โห
ค่ะ
หรือในการศึกษาเก่าๆ เรื่องอาการเจ็บแน่นหน้าอกจากหลอดเลือดหัวใจตีบ ก็เคยมีผลแค่คล้ายกัน มันยิ่งตอกย้ำเลยว่า บริบท พิธีกรรม ความคาดหวังเนี่ย มันมีพลังมหาศาลจริง ๆ
ครับ แล้วที่เคยมีประเด็นถกเถียงเรื่องยาต้านซึมเศร้านะครับ ที่ว่าผลส่วนใหญ่อาจจะมาจากยาหลอก อันนี้จริงเท็จแค่ไหนครับ
อ๋อ เรื่องนี้ซับซ้อนค่ะ แล้วก็ยังเถียงกันอยู่ งานของ Irving Kirsch ที่ดัง ๆ เนี่ย เขาวิเคราะห์แล้วพบว่าในกลุ่มคนที่เป็นซึมเศร้าแบบน้อยถึงปานกลางอะค่ะ ความต่างระหว่างยาจริงกับยาหลอกมันน้อยมากค่ะ ในทางสถิติซึ่งทำให้เขาตั้งข้อสังเกตว่า หรือผลดีส่วนใหญ่มันมาจากยาหลอกเองไม่ใช่ฤทธิ์ยาโดยตรง แต่ต้องย้ำนะคะว่าอันนี้ยังมีคนโต้แย้งเยอะ โดยเฉพาะในเคสที่อาการหนักๆ ยาจริงน่าจะมีผลมากกว่า
ครับครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าในภาวะที่จิตใจมีผลสูงๆ อย่างซึมเศร้าหรือ IBS ลำไส้แปรปรวนเนี่ย พลังของความคาดหวัง บริบทการรักษามันสำคัญมากจริง ๆ
ยิ่งฟังยิ่งทึ่งครับ โดยเฉพาะไอ้เรื่องล่าสุดที่ว่ามียาหลอกแบบเปิดเผย หรือ honest placebo อันนี้คือยังไงนะครับ บอกกันตรงๆเลยว่าเป็นยาหลอก
ใช่ค่ะ บอกกันตรงๆเลยว่านี่คือยาหลอกนะ ไม่มีตัวยาออกฤทธิ์
แล้วมันยังได้ผลอยู่อีกเหรอครับ มันไม่ขัดแย้งกับที่ว่าต้องหลอกให้เชื่อเหรอ
นั่นสิคะ ตอนแรกก็งงๆเหมือนกัน แต่การศึกษาใหม่ๆ เนี่ยเขาลองในคนที่เป็น IBS ปวดหลังเรื้อรัง
ครับ
เขาให้ยาหลอกไป แล้วก็อธิบายเพิ่มว่าถึงไม่มีตัวยาแต่ตัวกระบวนการรักษาทั้งหมดเนี่ย มันช่วยกระตุ้นการเยียวยาตัวเองได้นะ ผ่านกลไกทั้งจิตใจร่างกายอะไรแบบนี้
อ๋อ คือประโยชน์มันไม่ได้มาจากแค่ตัวเม็ดยา แต่มาจากประสบการณ์ทั้งหมดของการรักษา
ใช่เลยค่ะ ปฏิสัมพันธ์กับหมอ การที่เราได้ลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อดูแลตัวเอง อย่างการกินยาตามเวลา ความหวังที่เกิดขึ้น ทั้งหมดนี้รวมกันมันก็ส่งผลดีได้
เข้าใจแล้วครับ แต่มันก็ต้องขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนนะครับ ระหว่างยาหลอกที่มีกลไกทำชีววิทยารองรับ กับพวกแนวคิดอื่น ๆ ที่อาจจะฟังดูคล้าย ๆ กัน แต่ไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์
ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญมาก ยาหลอกเนี่ยถึงเรายังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่มันมีฐานอยู่บนการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาที่วัดผลได้นะคะ
ครับ เช่น การทำงานของสมอง สารสื่อประสาท
ใช่ค่ะ มันคือเรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างจิตกับกายจริง ๆ ต่างจากแนวคิดที่แบบว่า อ้างพลังจิตล้วนๆ เปลี่ยนแปลงความจริงภายนอก โดยไม่มีกลไกทางกายภาพรองรับ หรือใช้ศัพท์วิทย์แบบผิดๆ
ครับ
ยาหลอกมันคือชีวจิตวิทยา Psychobiology ค่ะ ไม่ใช่เวทมนต์
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วยาหลอกเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ชัดๆ เลยว่า จิตใจกับร่างกายเรามันเชื่อมกันแบบแยกไม่ออกจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดไปเอง แต่เปลี่ยนได้ถึงระดับชีววิทยาเลย
ใช่เลยค่ะ มันท้าทายมุมมองเก่าๆที่แยกจิตกับกายออกจากกันไปเลย
แล้วเราจะเอาความเข้าใจนี้ไปใช้ประโยชน์ยังไงดีครับ แทนที่จะมองว่ามันเป็นแค่ตัวกวนในการทดลองยา
นั่นคือคำถามสำคัญเลยค่ะ อาจจะต้องออกแบบการดูแลสุขภาพที่เน้นบริบท ความสัมพันธ์ที่ดี การสร้างความคาดหวังบวกมากขึ้น
ครับ
หรืออาจจะพัฒนาไปถึงขั้นที่เรียกว่าการแพทย์พลาซิโบส่วนบุคคล คือหาวิธีกระตุ้นพลังการรักษาตามธรรมชาติของแต่ละคน ให้ได้ผลดีที่สุด เสริมกับการรักษาหลักไป
โห เป็นมุมมองที่เปิดโลกมากครับ บางทีปรากฏการณ์ยาหลอกนี่อาจจะสะท้อนศักยภาพการเยียวยาตัวเองที่อยู่ในเราทุกคนก็ได้นะครับ แค่รอให้ถูกปลุกด้วยความหวัง การดูแลและความเชื่อมั่น